ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้ผมก็มี5 seed ที่จะมาแนะนำคุณผู้ชม ในการเอาไปเล่นหรือว่าเอาชีวิตรอดนะครับผมนะ ก็มีหลากหลาย seed ที่น่าเล่นมากๆเลยนะครับผมนะ ก็จะมี seed ไหนที่ถูกใจคุณผู้ชมบ้างก็ไปดูกันเลย ไป ก็มาอย่าง seed แรกนะครับผมนะ ซึ่ง seed แรกก็เป็นภูเขาเหมือนมีอะไรพังสักอย่างนะครับ ซึ่งมันก็สวยมากๆนะครับเหมือนเป็นภูเขาพังนะครับ ดูดิครับ เป็นภูเขาพังแล้วข้างในก็มีแบบพวกต้นไม้นะครับผมนะ ซึ่งมันสวยจริงๆนะครับผมนะสำหรับใครที่เป็นสายสร้างตามถ้ำแล้วอยากต้นไม้ประดับตกแต่งครับ ก็ seed นี้อาจจะตอบโจทย์ผู้คนเหล่านั้นนะครับผมนะ เดี๋ยวผมขอพาทัวร์อีกสักเล็กสักน้อยนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวผมขอกินน้ำยาตาสว่างนะครับ ก็สวยในระดับหนึ่งครับ ถ้าสว่างนะครับผมนะ เดี๋ยวผมพาไปทัวร์ข้างในอีกสักนิดครับว่ามันจะเป็นยังไง ข้างในก็ดูเหมือนว่าจะตันแล้วนะครับผมนะ ก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวผมพาไปทัวร์ข้างล่างสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ครั้งนี้ก็แบบไม่กินน้ำยาตาสว่างดูบ้าง โอ้สวยใช้ได้เลยนะครับผมนะ seed นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมนะ ไปดู seed ถัดไปกันไปเลย ก็มายัง seed ที่2นะครับผมนะ หลังจากคุณผู้ชมนั้นได้ TP มาครับ คุณผู้ชมก็จะมาอยู่ยัง ใต้ถ้ำเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้ำนี้ก็จะมีเป็นเหมือนคฤหาสน์โจรอยู่ข้างๆนะครับผมนะ นี่เลยเป็นคฤหาสน์โจร ซึ่งมันแปลกมากเลยนะครับผมนะ ก็ใครอยากแบบ อยากลองมาก็พิกัดตามนี้เลยนะครับผมนะ เดี๋ยวผมขอพาทัวร์อีกสักนิดสักหน่อยแล้วกันว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็ไม่มีแล้วครับ ดูเหมือนเป็นต้นไม้ของมัน เดี๋ยวผมขอพาเดินอีกสักนิดสักหน่อยครับ ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวตรงนี้แหละมีอะไรไหม อ๋อแล้วใบไม้มันบั๊กตรงนี้ได้ไงแปลกนะครับผมนะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมนะ เดี๋ยวก็ไปดู seed ถัดไปกันเลยดีกว่านะครับผมนะไป ก็มายัง seed ที่3แล้วนะครับผมนะ หลังจากคุณผู้ชมนั้นได้ TP มาครับ คุณผู้ชมก็จะเจอยังเกาะที่เป็นหมู่บ้านวิลเลจเจอร์ของทะเลทรายอยู่ครับ ซึ่งก็สำหรับใครที่ชอบแบบ หมู่บ้านแบบกลางน้ำก็ seed นี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนเลยครับผมนะ ก็เป็นหมู่บ้านกลางน้ำที่ สวยใช้ได้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมนั้นมาตกแต่งเพิ่มนะครับ ก็อยู่เดี่ยวๆโดดๆของกลางน้ำเลยนะครับผมนะสำหรับใครอยากเล่น seed นี้ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้เลยนะครับผมนะ ก็ไปดู seed ที่4กันเลยนะครับผมนะ ไป ก็มาที่ seed ที่4แล้วนะครับผมนะ หลังจากคุณผู้ชมนั้นได้เดินมาก็มันไม่ไกลจากจุดเกิดนะครับ คุณผู้ชมก็จะเจออย่างหมู่บ้านที่ติดกับ กองโจรนะครับผมนะ ก็แปลกใช้ได้นะครับ อีกอย่างที่แปลกก็คือ มันติดกับพีระมิดด้วยนะครับผมนะ <laughs> seed นี้ก็ สำหรับใครอยากเล่นนะครับ ก็จะทิ้งไว้เลยนะครับ มันก็ติดกัน3อย่างเลยนะครับผมนะ ก็ใกล้ๆกันเลย เดี๋ยวผมขอพาทัวร์อีกสักนิดสักหน่อยครับว่ามันจะมีอะไรไหมครับ ตรงนี้ก็เป็นบ้านที่อยู่ในหลุมนะครับ ก็ไม่ได้ลึกมากอะไร เดี๋ยวผมพาไปทัวร์ในพีระมิดแล้วกันครับว่าพีระมิดมันมีอะไรไหม โอเคลงไปเลย ก็เหมือนจะไม่มีเลยครับ เดี๋ยวผมขอพาไปดูของข้างในกันดีกว่า เหยียบโดนไหมเนี่ย <laughs> ของข้างในก็ไม่มีอะไรครับ ระเบิดเฉย <laughs> ระเบิดผมเหยียบมันตอนไหนวะสงสัยมันผมไม่ได้ยินเสียงแล้วมั้ง โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูข้างบนต่อเลยแล้วกัน ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมนะสำหรับใครอยากเล่นก็ทิ้งไว้เลย ก็มา seed ที่ 5 แล้วนะครับผมนะ seed ตามปกคลิปเลยนะครับ seed นี้ก็จะอยู่ใน biome jungle ยังจุดเกิดของเราเลยนะครับผมนะ ซึ่งก็สวยมากๆเลยนะครับ ดูดิครับ มันเป็นแบบ biome jungle ตามภูเขาแล้วแบบภูเขาแบบมันเหมือนแบบไม่สมประกอบนะครับ ก็สวยจริงๆครับ ก็อาจจะเป็นข้อผิดพลาดของภูเขาก็ได้นะครับ ซึ่ง seed นี้ก็สำหรับใครสายสร้างตกแต่งสะพานเพิ่มเติม สายสร้างนี่ผมบอกว่าถูกใจแน่นอนเลยครับ ใครชอบสร้างบ้านต้นไม้อะไรประมาณไหน ก็ seed นี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนครับ ส่วนข้างหน้าก็เหมือนจะไม่มีอะไรนะผมนะ ข้างบนก็เหมือนจะมีเกาะลอยนะผมนะ ซึ่งเกาะลอยนี้ก็ถ้าใครแบบทำบ้านขนาดย่อมๆก็ได้เลยนะครับผมนะผมขอพาไปทัวร์อีกสักนิดสักหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ สวยใช้ได้แล้วตรงนี้ทำเป็นหมู่บ้านอะไรขายของก็แล้วแต่คนกันไปนะครับ ขอพาไปดูสักนิดสักหนึ่งนะครับผมนะ ตรงนี้ก็เหมือนจะไม่มีเลยนะครับ เดี๋ยวขอพาทัวร์ข้างบนอีกสักนิดสักหน่อยนะครับผมนะ เพื่อที่เราจะได้ดู seed นี้แบบเต็มอิ่มนะครับ ตรงนี้เหมือนว่าจะเป็น map ไม่โหลดหรือว่าอะไรครับ อ๋อ ไม่ใช่ map ไม่โหลดครับผม <laughs> มันเป็นแบบ seed โอ้โห ไม่ใช่ seed ดิมันเป็นแบบภูเขา ภูเขาแบบตัด ก็ seed นี้ก็มีเพียงประมาณนี้นะผมนะสำหรับใครอยากเล่นก็ สามารถเอาไปเล่นได้นะผมนะ ก็ คลิปนี้เพียงเท่านี้ครับผมนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะ ก็บ๊ายบาย